สวัสดีครับ ลองนึกภาพตามกันนะครับ สมมุติว่ามีคลื่นเอ่อไม่ว่าจะเป็นคลื่นน้ำคลื่นเสียง หรือว่าแสงก็ได้กำลังเคลื่อนที่ไปดีๆ แล้วจู่ๆก็ไปเจอรอยต่อหรือขอบเขตใหม่ อย่างเช่น แสงที่เดินทางจากอากาศกำลังจะลงไปในน้ำอะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะมีปรากฏการณ์หนึ่งที่เราเรียกว่าการหักเหครับ ที่ทำให้ทิศทางหรือว่าทางเดินของคลื่นเนี่ยมันเบนไปจากเดิม วันนี้เราก็มีข้อมูลเอ่อที่น่าสนใจหลายอย่างเลยครับ ที่จะมาช่วยให้เราเข้าใจกันว่าทำไมคลื่นมันถึงต้องเลี้ยวเมื่อไปเจอตัวกลางที่ต่างกัน และมันมีหลักการหรือกฎเกณฑ์อะไรมาควบคุมอยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์นี้กันแน่ ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือพอคลื่นมันหักเหเข้าไปในตัวกลางใหม่แล้วเนี่ยเอ่ออัตราเร็วของคลื่นกับความยาวคลื่นนะครับ มันจะเปลี่ยนไป แต่ว่าความถี่หรือว่าความถี่ที่มันสั่นเนี่ยยังเท่าเดิมเป๊ะๆเลย โอเค งั้นเรามาลงรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ
ทำมุมกับรอยต่อเนี่ยทิศทางมันจะเปลี่ยนทันทีเลยค่ะ มันจะเบนไป ซึ่งมุมที่คลื่นวิ่งเข้ามาเนี่ยนะคะ เรามีชื่อเรียกเฉพาะว่ามุมตกกระทบ หรือตีต้าหนึ่งส่วนมุมที่มันเบนออกไปในตัวกลางใหม่นะคะเรียกว่ามุมหักเห หรือตีต้าสองทั้งสองมุมนี้เนี่ยเอ่อเราจะวัดเทียบกับเส้นสมมุติเส้นหนึ่งนะคะ ที่เราลากตั้งฉากกับรอยต่อตรงจุดที่คลื่นมันตกกระทบพอดี เส้นนี้เราเรียกว่าเส้นแนวฉาก หรือ normal line นะคะ
อ๋อ ครับครับ ต้องมีเส้นแนวฉากเป็นหลักก่อน ถึงจะรู้ว่ามันเบนไปทางไหน เบนเข้าหรือเบนออก แล้วก็มากน้อยแค่ไหน แล้วการเบนเนี่ยแหละครับเอ่อมันมีหลักการอะไรควบคุมมันอยู่ไหมครับ หรือว่ามันก็เบนไปเรื่อยๆของมันเอง
มีหลักการควบคุมที่ชัดเจนมากเลยค่ะ ปรากฏการณ์เนี้ยถูกควบคุมด้วยกฎของเซเนลค่ะ กฎเนี้ยถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆนะคะ มันบอกว่าอัตราส่วนระหว่างค่าไซน์ของมุมตกกระทบ กับค่าไซน์ของมุมหักเหเนี่ย มันจะมีความสัมพันธ์โดยตรงกับอัตราส่วนของความเร็วคลื่นในตัวกลางทั้งสองค่ะ ก็คือไซน์ซีตาหนึ่งส่วนไซน์ซีตาสองจะเท่ากับ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง นะคะ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าความเร็วมันเปลี่ยนไปมาก มุมมันก็จะเบนไปมากตามไปด้วยค่ะ
อ๋อครับ หมายความว่ายิ่งความเร็วในตัวกลางสองชนิดมันต่างกันเยอะเท่าไหร่ มุมที่คลื่นมันเลี้ยว หรือมันหักเหเนี่ยก็จะยิ่งมากตามไปด้วยแบบมันหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งจากกฎของสเนลเนี่ย มันทำให้เราเห็นภาพชัดๆ ได้เป็น สอง กรณีหลักๆ เลยนะคะ
ครับครับ น่าสนใจครับ มีกรณีไหนบ้างครับ
กรณีแรกนะคะ คือถ้าคลื่นเคลื่อนที่จากตัวกลางที่มันเดินทางได้เร็วกว่า ไปยังตัวกลางที่มันไปได้ช้าลง ยกตัวอย่างง่าย ๆ ก็เช่น แสงเดินทางจากอากาศเข้าไปในน้ำอะค่ะ ในกรณีนี้คลื่นมันจะเบนเข้าหาเส้นแนวฉากค่ะ นั่นก็คือมุมหักเหเตต้าสองจะมีค่าน้อยกว่ามุมตกกระทบเตต้าหนึ่งอาจจะนึกภาพเหมือนกับรถยนต์ที่วิ่งเร็วๆ อยู่บนถนน แล้วล้อข้างหนึ่งมันตกจมลงไปในโคลนหรือทรายนะคะ รถมันก็จะหักเลี้ยวเข้าหาทางที่ช้าลงคือทางโคลน
อ๋อ
ครับครับ เห็นภาพชัดเลยครับ เหมือนมีอะไรมาดึงให้มันเลี้ยวเข้าหาทางที่ช้าลง แล้วกรณีที่สองล่ะครับ
กรณีที่ สอง ก็ตรงกันข้ามเลยค่ะ คือถ้าคลื่นเคลื่อนที่จากตัวกลางที่มันไปได้ช้ากว่า ไปยังตัวกลางที่มันไปได้เร็วขึ้น เช่น แสงเดินทางจากแก้ว หรือจากน้ำออกมาสู่อากาศเนี่ยค่ะ คราวเนี้ยคลื่นมันจะเบนออกจากเส้นแนวฉากค่ะ มุมหักเหเตต้าสองก็จะใหญ่กว่ามุมตกกระทบเตต้าหนึ่งเหมือนรถที่กำลังวิ่งช้าๆในโคลน แล้วพอหลุดออกมาสู่ถนนลาดยางดีๆ มันก็จะเบนออกไปทางที่เร็วกว่าได้
เข้าใจแล้วครับ ช้าลงก็เบนเข้าหาเส้นแนวฉาก เร็วขึ้นก็เบนออกจากเส้นแนวฉาก ชัดเจนเลยครับ แล้วไอ้กรณีที่สองเนี่ยครับที่มันเบนออกจากเส้นแนวฉาก ตอนที่คลื่นวิ่งจากช้าไปเร็วเนี่ย มันมีอะไรพิเศษเพิ่มเติมอีกไหมครับ
มีค่ะ จุดนี้ล่ะค่ะที่น่าสนใจมากๆเลย ในกรณีที่คลื่นเดินทางจากตัวกลางช้าไปเร็วนะคะ แล้วมันก็เบนออกจากเส้นแนวฉากไปเรื่อยๆเนี่ย ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเราค่อยๆเพิ่มมุมตกกระทบเซตาหนึ่งให้มันเอียงมากขึ้นเรื่อยๆ มุมหักเหเซตาสองมันก็จะกางออกกางออกมากขึ้นเรื่อยๆ ตามไปด้วย จนกระทั่งมันไปถึงมุมตกกระทบค่าหนึ่งที่ทำให้มุมหักเหเนี่ยมันกางออกไปเป็น เก้าสิบ องศาพอดีเป๊ะเลย ซึ่งหมายความว่าคลื่นที่หักเหออกไป มันจะวิ่งเลียบขนานไปกับรอยต่อระหว่างตัวกลางเลยค่ะ ไม่ได้ทะลุออกไปเต็มที่ มุมตกกระทบค่าพิเศษค่านี้ละค่ะ ที่เราเรียกว่ามุมวิกฤต critical angle หรือ theta ศูนย์ เอ็กซ์ อี สองศูนย์เก้าสี่ theta C
แล้วเอ่อแล้วถ้าเกิดว่ามุมตกกระทบมันยังใหญ่ขึ้นไปอีก ใหญ่กว่ามุมวิกฤตที่คุณว่าเมื่อกี้นี่แหละครับ จะเกิดอะไรขึ้นต่อครับ มันจะทะลุไปได้ไหม
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ถ้ามุมตกกระทบทีต้าหนึ่งมันดันมีค่ามากกว่ามุมวิกฤตทีต้าศูนย์แล้วล่ะก็คลื่นมันจะหักเหออกไปไม่ได้เลยค่ะ เหมือนกับว่าทางออกในทิศทางนั้นมันถูกปิดกั้นไปแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นแทนก็คือ คลื่นทั้งหมดที่ตกกระทบเนี่ย มันจะสะท้อนกลับเข้ามาในตัวกลางเดิมที่มันเดินทางมานั่นแหละค่ะ จะไม่มีการหักเหหรือทะลุออกไปยังตัวกลางที่สองเลยแม้แต่น้อย ปรากฏการณ์นี้เราเรียกว่าการสะท้อนกลับหมด total internal reflection ค่ะ ซึ่งต้องย้ำนะคะว่าปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นได้เฉพาะ เมื่อคลื่นพยายามจะเคลื่อนที่จากตัวกลางที่มันช้ากว่า ไปยังตัวกลางที่มันเร็วกว่าเท่านั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ อย่างนี้นี่เอง สรุปก็คือการหักเหเนี่ย มันคือการที่คลื่นเปลี่ยนทิศทางไป เพราะว่าความเร็วของมันเปลี่ยนไปตอนที่มันข้ามตัวกลาง ซึ่งการเปลี่ยนทิศทางนี้มันก็ไม่ได้เปลี่ยนมั่วๆนะ แต่เป็นไปตามแบบแผนที่เรียกว่ากฎของสเนล แล้วกฎนี้เนี่ยก็ยังนำไปสู่อีก สอง ปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ คือมุมวิกฤต และถ้ามุมตกกระทบมันดันเกินมุมวิกฤตไปอีก โดยเฉพาะเวลาที่คลื่นเดินทางจากตัวกลางช้าไปเร็ว คลื่นมันก็จะหักเหออกไปไม่ได้เลย แต่จะสะท้อนกลับเข้ามาในตัวกลางเดิมทั้งหมด หรือที่เรียกว่าการสะท้อนกลับหมดนั่นเอง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ พอเราเข้าใจหลักการพื้นฐานพวกนี้แล้วนะคะ มันน่าทึ่งมากเลยนะคะ ลองมองไปรอบๆตัวเราดูสิคะ ว่าความรู้เรื่องการหักเหแล้วก็การสะท้อนกลับหมดเนี่ย มันถูกเอาไปประยุกต์ใช้ สร้างเทคโนโลยีเจ๋งๆ หรือว่าใช้อธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สวยงามหรือน่าแปลกตาที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันได้ยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเส้นใยแก้วนำแสงที่ใช้ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงมากๆ ข้ามทวีปได้นะคะ อันนั้นก็ใช้หลักการสะท้อนกลับหมดเลย หรือจะเป็นภาพลวงตาอย่างมิราจที่เราเห็นเหมือนมีแอ่งน้ำอยู่บนถนนในวันที่อากาศร้อนจัดๆอันนั้นก็เกิดจากการหักเหของแสงในชั้นอากาศที่มีอุณหภูมิต่างกัน หรือแม้แต่เรื่องใกล้ตัวอย่างการทำงานของเลนส์ในแว่นตา หรือคอนแทคเลนส์ที่ช่วยให้เรามองเห็นได้ชัดเจนขึ้น ก็อาศัยหลักการหักเหของแสงนี่แหละค่ะ ทั้งหมดนี้มันก็ทำงานอยู่บนหลักการง่าย ๆ ของการเบนของคลื่นที่เราคุยกันในวันนี้นี่เองค่ะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ